ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการแก้ไขนะครับสำหรับ Android เวอร์ชัน11 ที่ใช้ GG ไม่ได้นะครับ สำหรับคนที่เด้งหน้าต่างแบบนี้นะครับ เนื่องจากผมไม่ได้ใช้ Android 11 นะครับ ผมเลยขอให้น้องเขาส่งวิดีโอมาให้นะครับ ก็ขอบคุณน้องบาสจากทางบ้านนะครับ ที่ส่งคลิปมาให้นะครับ จากคลิปที่น้องเขาส่งมานะครับ ก็คือน้องเขาทำตามผมทุกอย่างนะครับ แต่น้องเขาจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาแบบหน้าปกคลิปนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ทำต่อไปก่อนนะครับ หลังจากที่น้องเขาแยกแอป GG ออกมาเป็น 4 แอปแล้วนะครับ น้องเขาก็ทำตามคลิปที่ผมสอนเลยนะครับ ก็คือเลือกไม่มีลากนะครับ แล้วมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ น้องเขาก็กดกลับออกมาแบบในคลิปที่ผมบอกเลยนะครับ จากนั้นน้องเขาก็ เพิ่มเข้าไปในแอปเสมือนนะครับ ตามคลิปเลยนะครับ พอน้องเขาเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ น้องเขาก็เข้าแล้วก็ทำตามคลิปที่ผมบอกก็คือเลือกไม่มีลากนะครับ ปัญหาก็คือพอน้องเขาเลือกไม่มีลากแล้วนะครับ มันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้นะครับ มันก็คือไม่ได้นะครับ น้องเขาทำกี่ครั้งมันก็จะเด้งไปหน้านั้นตลอดนะครับ แล้วก็ขึ้นแบบนี้นะครับ ก็คือทำไม่ได้นะครับ ด้วยความที่ผมก็อยากรู้ครับ ผมก็เลยคุยกับน้องเขาทั้งคืนนะครับ เมื่อคืนก็ลองไปหลายวิธีครับ สุดท้ายก็ลองให้น้องเขาเลือกแบบลากดูนะครับ เพราะน้องเขาบอกว่าน้องเขารูทมาแล้วนะครับ สรุปว่าได้นะครับ ก็คือน้องเขาทำได้นะครับ แต่เลือกแบบมีลากนะครับ เพราะว่าน้องเขาบอกว่า เคยผ่านการรูทมาแล้วครับ หรือถ้าใครที่ใช้ Android 11 แล้วมีปัญหาแบบหน้าปกคลิปก็ลองทำตามดูได้นะครับ เผื่อจะได้แบบน้องเขานะครับ อันนี้ก็คือได้แล้วนะครับ ก็คือเหมือนในคลิปที่ผมสอนเลยนะครับ ก็คือใช้ได้แล้วนะครับ เท่านี้เลยครับ หรือถ้าใครที่ดูคลิปแล้วทำตามยังไม่ได้นะครับ ลองทักแชทมาหาผมนะครับ มาคุยกับผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆจากคลิปผมด้วยนะครับผม คลิปหน้าจะสอนอะไรก็ไปติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ